เป็นไงคะ
โอ้โห หมดกังวลเลยสำหรับสาวๆไซส์แบบ
ค่ะ
big big big
ไปแล้วนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งจุดที่เราเจอคือเวลาเราใส่ชุดชั้นในแล้วจะมีการปวดหลัง
อืม
เพราะว่าตรงไหล่มันจะรัดใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ค่ะเป็นไงคะ
ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะพิสูจน์กันให้เห็นจะๆเลยนะคะว่าสามารถยืดได้แบบยื่ดมากๆนะคะ
โอ้โห นี ค่ะ
นะคะทำให้สาวๆที่มีปัญหาในเรื่องของเอว
สาวทุกคนที่มีปัญหาทุกจุดจริงๆค่ะสังเกตได้เลยนะคะว่าการถักทอของผ้านะคะ
ใช่ค่ะ
แบบไร้รอยต่อเป็นผ้าชิ้นเดียวค่ะมันจะส่งผลให้ลักษณะการสวมใส่เนี่ยฟังก์ชันต่างๆค่ะ
ค่ะ
มันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ